แค่เดินขึ้นบันได Trekking Thai ก็เหนื่อยแล้วค่ะ แต่นี่เราจะไป
ภูสอยดาว สูงมากมึงแค่เห็นก็เหนื่อยแล้วยังไม่เริ่มเดิน
มุ่งสู่ภูสอยดาวค่ะ แล้วเขาสามารถเตรียมอาหารให้เรา 4 อย่าง และขนมอีก 1 อย่างได้นี่คือถือว่าเลิศนะ
มีของที่ววจะแอดไวซ์เดอร์ค่ะ
ฮิมาลายาซอลนะคะ รสชาติมันจะเซอร์ไพรส์เว้ย
แปรงสีฟันนะคะ เอาไว้ในจุดที่หยิบง่ายที่สุด กระเป๋าเวลาที่เราเอาขึ้นเรียงข้างหลังรถแล้วเนี่ย เราไม่อยาก
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้แต่งตัวพร้อม
เราจะไปไหนคะ
เราจะไปพิชิตยอดภูสอยดาวกันค่ะ แต่งตัวพร้อมนอนบนรถก่อนค่ะตอนนี้ อ่ะทริปนี้วัยรุ่นยังไงคะ
ทริปนี้คือวัยรุ่นมากเพราะว่าคืนนี้ทั้งคืนนะคะเราจะนอนในรถแล้วเราก็จะไปตื่นตอนเช้าที่อุตรดิตถ์แล้วเราก็จะขึ้นเขาภูสอยดาวขึ้นเสร็จปุ๊บขากลับเราก็จะลงภูสอยดาวมาแล้วเราก็จะนอนบนรถกลับมาที่กรุงเทพอีกค่ะ
ทดสอบค่ะว่าสังขารยังดีอยู่ไหม
แต่ว่าออกกำลังกายมาแล้วก็น่าจะไหวหรือเปล่า
ทำไมเราถึงเลือกมากับ Trekking Thai คะ มีอะไรดลใจให้มาลำบาก
ก็คือว่ามีคนโฆษณาว่าอาหารของ Trekking Thai ที่เราจะไปแคมป์กันเนี่ยค่ะอร่อยมาก ก็เลยอยากจะแบบมาไหนมาขอลองซิว่าอาหารอร่อยจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาพกเชฟขึ้นเขาด้วยเลยนะ
เออเขาแบบซีเรียสเรื่องอาหารอะฉันก็เลยแบบโอ้ชอบ ขึ้นเขาก็ยังซีเรียสเรื่องอาหารชอบไปลองดู
สอยดาวขึ้นยอด ขึ้นยอดทุกคนกันใช่ไหมครับ
ขึ้นยอดค่ะ
โอเคตู้นี้ก็มีผมเป็น staff นะครับ ชื่อชาคริตนะครับ เคยไปภูสอยดาวกันยังใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยโหแล้วมาขึ้นยอดเลยเนี่ยนะสุดยอด
มันยากมากเลยเหรอคะ
ชันมาก ต้องไต่เชือกขึ้นน่ะ
ช่วยหิ้วพวกหนูขึ้นไปด้วยค่ะ
<laughs>
ถึงตีนเขาอุทยานแล้วค่ะ หนาวมาก 13 องศาตอนนี้เราก็ทำการล้างหน้าแปรงฟันทำตัวให้สดชื่นพร้อมที่จะเดินขึ้นนะคะ อร่อยหิวตอนนี้ยังหนาวอยู่ค่ะ การกินอาหารเข้าไปก็ทำให้อบอุ่นร่างกายขึ้นมาได้นิดนึง
อาหารมื้อแรกเป็นไงบ้างคะ
อาหารมื้อแรกนะคะ ก็ถือว่าประทับใจที่ไม่ใช่ข้าวกล่อง มันก็มีความทั่วไปอยู่
รถมันล็อกเอากุญแจไปเปิดรถ
อ๋อ
<laughs> งง
โทษใครวะ
เธอน่ะกินเยอะเลย
ฉันกินเยอะเพราะฉันจะต้องตุน เพราะว่าเราต้องเดินทางไกล ร้านนี้ชื่อร้านเจ๊เขียวค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่หน้าทางขึ้นไปภูสอยดาวแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะเดินไปแล้วก็กลุ่มเราจะเป็นกลุ่มสุดท้ายเสมอค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือช้าและต้มเตี้ยมมาก แล้วก็พอเราถ่ายววแอดไวซ์เดอร์ไปด้วยมันก็อาจจะช้าคูณเข้ามาอีก พร้อมไหม พร้อมค่ะลุย
ขอให้ทริปนี้หนูอยู่รอดปลอดภัยลงมาจากเขาด้วยความปลอดภัยนะคะ สาธุ เคยเดินขึ้นภูกระดึงนะ แต่เขาบอกว่าภูสอยดาวโหดกว่าเยอะ
มึงขึ้นภูกระดึงตอนม.5 ไหมตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
สังขารก็ไม่เที่ยงแล้วด้วยตอนนี้
เนินส่งญาติค่ะ
รู้ไหมทำไมถึงชื่อเนินสองญาติ
คุณพี่ชาคริตเขาเล่าว่าที่มันชื่อว่าเนินส่งญาติ เพราะว่ามันลำบากมากก็คือส่งญาติไปเถอะแล้วเราก็กลับถ้างั้นเราส่งพลอยไปแล้วเรากลับกันดีกว่า
นะ
บ๊ายบาย
ระดับความสูงอยู่ที่ 650 เมตรค่ะ แต่ว่ายอดคือ 2,100 นี่ยังไม่ถึงครึ่งเดือน
ก่อนที่เราจะไปสู่ next level เรา แวะเติมพลังหน่อย มีของที่ววจะ advice ค่ะ สิ่งนี้นะคะ
พกมาจากบ้าน
พกมาจากบ้านที่บ้านกินอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันช่างเหมาะกับการเอาไว้กินเรียกพลังงาน ยาม trekking มาก มันคืออินทผลัมนะคะ ซึ่งผ่าไส้ตรงกลางแล้วก็มีถั่ววอลนัทอยู่ การที่อินทผลัมมันหวานเนาะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติ และการที่มันมีถั่วเข้าไปตัดแนมเนี่ยมันทำให้มันกินง่ายขึ้น ไม่แบบหวานจนเกินไป เราจะต้องให้แขกผู้มีเกียรติของเราลองหน่อยค่ะ หวานหวานรสกินได้เด็กๆชอบ
หวาน
มันหวานมากคือถ้าเกิดอยู่บ้านก็คือสามารถ
แล้วก็โอเคนะ
กินกับชาร้อนอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าอยู่ป่าก็คือกินแล้วก็แบบชุ่มรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาหนึ่ง step ข้อดีคือมันน้ำหนักไม่มาก แล้วก็ถือเป็นของหวานจากธรรมชาติ และมันหวานมากคือกินนิดเดียว กินคำนึงแล้วก็เดินไปอีก5 โลอะไรเงี้ย
อย่าให้เห็นว่าแวะก่อนถึง5 โล
อร่อยนะ อร่อยกว่ากินที่บ้านอีก อ้าวทำตก
ยุงลายตัวเบ้อเริ่มเลย
เหรอ
เกาะนิ้วฉัน เนื้ออินทผลัมนะถ้าใครไม่เคยกินมันก็จะแบบหวานหวานเหนียวตุ้ยๆแล้วพอเจอถั่ววอลนัทก็คือแบบพอดี พร้อมจะไปปราบเซียนแล้วจ้า
นี่นะคะ เนินปราบเซียนนะคะ ตรงนี้นะคะเราอยู่ที่ 780 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งยอดดอยภูสอยดาวที่เราจะไปพิชิตในวันพรุ่งนี้นะคะ มันจะอยู่ที่
2,102 เมตรค่ะ จากระดับน้ำทะเล
ก็คือยังไม่ถึงครึ่งทาง
ยังไม่ถึงครึ่งทางยังไปได้อีกเยอะเลย
ใช่ไป
เราปราบเซียนสำเร็จแล้วจ้ะ ต้องรีวิวของชิ้นต่อไปหรือยังคะ
ทำไม snack ประจำบ้านเธอมาเยอะจังวะ
สิ่งที่เวลาไปเดินป่าแล้วเราจะพกไปก็คือ Mix Nut ค่ะ ของร้านไหนหรอ
ทำเองเหรอคะ
พ่อฉันไปซื้อถั่วต่างๆ จากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาผสมเองที่บ้าน มันดียังไงคะทำไมต้องพกมา trek คะ ชิ้นเล็กจิ๋วแต่ว่าให้พลังงานทำให้อิ่ม เคล็ดลับนะคะ ต้องเป็นถั่วที่สดใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเก็บนานจะหืน พ่อก็เลยทำการผสม แล้วก็ยัดใส่ถุงให้ในวันก่อนออกเดินทางเลยค่ะถั่วนี้เรียกว่าอะไรคะช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
วอจำได้แต่ว่าลืมกระทันหัน เพราะว่า
ติดอยู่ที่ปลายเส้นประสาทค่ะ ช่วงพลอยขอรีวิว
โอเคค่ะ นี่ก็คือ Himalaya salt นะคะ เป็นลูกอมแต่ว่าหาซื้อยากมาก อันนี้ก็คือซื้อใน Shopee เมื่อก่อนอะเซเว่นมีขาย แต่ว่าเหมือนมันขายไม่ค่อยดีมั้ง
ไม่ค่ะนะ
ก็เลยเลิกไปละรสชาติมันจะเซอร์ไพรส์เว้ย
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ่ะ
มีความ น้ำจิ้มแซ่บอยู่ ปกติรสเลมอนทั่วไปมันจะแค่เปรี้ยวและหวานใช่ไหม
ใช่ นี่มันเย็นด้วยนะ
การมีเกลือไปตัดนี้เป็นรสที่ดีมาก
ใช่
อร่อยดีนะ แปลกๆดีอ่ะของเธอ pink salt ของฉัน
ใช
black salt ฉันจะมาแข่งกับเธอ
่
นี่ค่ะ คือเกลือดำจากหินภูเขาไฟของแสงแดดเฮลมาร์ค่ะ packaging เย็นมากค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ผ่านการใช้งานจริงค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วแสงแดดไปหาภูเขาไฟเกลือนี้มาจากไหนอะคะ
ก็ไปหาเกลือดำมา เพราะเขามีเกลือดำขายที่เนปาลปากีสถานอินเดีย
นี่มาจากเนปาลเลยเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แม่เอามาจากไหน มันเป็นเกลือที่เกิดจากการแบบตกตะกอนของแร่ธาตุบนหินภูเขาไฟ เพราะฉะนั้นแร่ธาตุทั้งหมดจะอยู่ในนี้กินแล้วเธอก็จะแบบฟึบมีพลังชีวิตขึ้นมาเธอเอาเม็ดเล็กหน่อยไหมเธอเม็ดเล็กหน่อยไหมฉันกลัวเธอไม่ชอบ
เค็มมือแล้วนะ ไม่เอา เคยกินไข่เน่าป่ะ รสชาติเหมือนเต้าหู้เหม็นเลยอะ
มึงเพราะอะไร เพราะมันคือมีกำมะถัน
เข้าใจละ
แร่ธาตุที่อยู่เนี้ยมันผ่านการสั่นสะเทือนของภูเขาไฟมาเป็นร้อยร้อยปี เพราะฉะนั้นโมเลกุลมันจะเล็กมาก ไม่ต้องใช้ฟังกูเลย <laughs> โมเลกุลมันเล็กมาก พอมันกินเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะดูดซึมได้เลยไงคะเธอ
แล้วก็เรากินยามไหนบ้างคะ
วาวาจะกินยามเหนื่อย ยามเจ็บคอ ยามจะเป็นลม
กลับมากินฮิมาลายันเช้าวันนี้ดีกว่า
ทำไมคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองเนิน
ขอบคุณค่ะ
รีบไปก็ร้อนครับ
พี่เขาเพลินมากฟังเพลงไปด้วย เขาบอกว่ามรณะร้อนมากไม่มีร่มเลยค่ะแม่
พี่เขาบอกว่ารีบไปตอนนี้ก็ร้อน ก็คือให้ไปบ่ายเลยถูกป่ะ
นี่นะคะคือลานมรณะที่ผ่านมาที่เราแทบจะม้วนมรณะนั้นยังไม่ใช่ลานมรณะค่ะ ความสูงอยู่ที่ 1,410 เมตร แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้พลอยไปอยู่ที่ไหน เราก็ต้องสู้เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ แวะ tie-in นะคะ อันนี้คือน้ำสกัดย่านางสินค้าของดีจริงร้านเฮลมานะคะ ก็คือมีความแบบฤทธิ์เย็น น้ำสกัดจากใบย่านาง ใบเตย
เวลาเหนื่อยๆก็มาฉีดหน้า
ใช่
ฉีดใส่ปากด้วย มีขายที่แสงแดดเฮลมาร์ทนะคะ อันนี้ววแอดไวซ์เดอร์จริงๆ เพราะว่าใช้เองจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแบบเป็นร้านของแม่ไม่ใช่ เพราะว่าใช้เองจริงๆ
ยังไม่ถึงที่กางเต็นท์ค่ะ เราถึงแค่ลานสนภูสอยดาวนะคะ ลานกางเต็นท์อีก 500 เมตร
ถึงแล้วจ้าลานกางเต็นท์
ลานมรณะ
มาถึงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้ว
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ เธอผ่านลานมรณะมายังไงอะ
ใช่ <laughs> คือพลอยอะยืนรอตรงลานมรณะอันนั้นอะนานมากเว้ยแล้วพี่ก็ไม่มาสักทีนึงแล้วคือกูก็คือแบบเคว้งแล้วอะกูก็เลยอะกูเดินคนเดียวก็ได้วะ
กิจกรรมอะไรคะตอนนี้ กิจกรรมอาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ
ห้องน้ำก็คือมีแค่ส้วมหลุม มีส้วมยองอันนึง น้ำก็แบบขนเข้าไปเอง
ใช่ยอม
ตรงนี้เป็นน้ำที่เขาเอามาจากแหล่งธรรมชาติให้ แต่ก็มีลำธารให้ไปตักเองด้วย สดชื่นไหมคะ หนาวมาก หนาวแบบบาดผิวอะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้อาบ นี่เราใช้น้ำก็ประหยัดบ้างนะไม่หมดถังด้วยอะ แต่ยังไงก็ไม่สวยเท่าที่เราเห็นหรอก อย่าอิจฉานะ วันนี้ทำเมนูอะไรบ้างคะ
ผัดเผ็ดไก่ ไก่จืดเต้าหู้ทรงเครื่องแล้วก็ ผัด เส้น
เธอฉันมีไอออกจากปากแล้วอะ
ไม่กล้าหายใจเลยอ่ะ <laughs> ก็ตกใจนิดหน่อย
เข้าเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์นะคะพร้อมนอนและขอบอกว่าอิ่มมากชอบที่สุดคือผัดวุ้นเส้นแต่ว่าผัดวุ้นเส้นไม่ได้ถ่าย
อืม
วิดีโอ เพราะว่าตอนนั้นคือหน้ามืดกูจะกินแล้วเอาจริงๆนะการที่เราแบบถ่อขึ้นมาถึงเนี้ยด้วยหนทางอันยากลำบากอะแล้วเขาสามารถเตรียมอาหารให้เรา4อย่างและขนมอีก1อย่างได้นี่คือถือว่าเลิศนะ
คือพูดรู้สึกว่ารสชาติมันไม่ได้แย่โอเคมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอ perfect แต่ว่า
มันจะเลิศได้ไงวะมึงนึกออกปะ
ใช่แต่ว่ามันคือ
นี่เราขึ้นมา 2,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะเข้าใจ
เออแต่ว่าคือมัน proper อะ แล้วก็คือแบบกับข้าวสี่อย่างขนมหวานอีกหนึ่งอย่างก็คือแบบเต็มที่จ้า
แล้วเราก็เห็นเขาทำอย่างทุลักทุเลมึงเข้าใจปะเขามีความต้องคิดมาก่อนว่าเขาจะใช้วัตถุดิบอะไรกับเมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้นอนค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่น 6 โมงเช้ากินข้าว 7 โมงแล้ว 7 โมงครึ่งต้องไปปีนยอดแล้วซึ่งขอบอกว่าโหดหินนี่คนในทีมก็คือถอนตัวไปแล้ว4คนทีมเรายังสู้ต่อค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงยอดไหมถ้าไม่ถึงก็ไต่ลงมาจ้ะ
Good night ค่ะทุกคน การได้จับน้ำร้อนๆนี่มันช่างรู้สึกดีมากเลยล่ะนี่คือไมโลอุ่นนะคะปกติไม่ค่อยได้กินนะ
อยู่ที่นี่อะไรก็มี value ไปหมด
มีควันด้วยเห็นไหมแล้วอาหารเช้าวันนี้นะคะก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะเชฟเดชาของเราทำก๋วยจับยวนคิดดูเดี๋ยวเราก็จะกินมื้อเช้าให้แบบอุ่นร้อนนะคะแล้วเราก็จะออกเดินทางไปขึ้นยอดภูสอยดาวกันซึ่งเมื่อกี้น้องเมย์ที่เป็นทีมงานเนี่ยได้มีการให้คำอธิบายว่าเหมือนเราขึ้นเนินมรณะ3รอบค่ะ
โอ้ my god
<laughs> ลุยค่ะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ความร้อนตอนนี้คือดีมากใช่ไหม
ควันนี่แบบ เห็นควันแล้วแบบ
สถานีที่ 2
สถานีที่2ค่ะห้วยลึกระดับความสูง 1,573
ใจชื้นเหรอจ๊ะมีทั้งหมด10สถานีพี่เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้
พอได้ยินตัวเลขรวมแล้วแบบแป๊ว สถานีที่5เริ่มปีนเขาที่ผ่านมาเราทำอะไร
เดินเล่น
เฮ้ย นี่หมอกอะไรอะข้างบนเนี่ย คิดว่าเมฆนะ เรากำลัง
Oh my god
อยู่บนยอดเขาที่ทะลุเฉียดเมฆยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องแบบแล้ว
ใช่ ขึ้นมาข้างบนแล้วหนาวเลย ถ้าใครจะขึ้นแนะนำให้พกเสื้อกันหนาวมาเผื่อตัวหนึ่งนะใบเมเปิ้ลสีส้ม สวย มุ่งสู่ภูสอยดาวค่ะ แวะเติมพลังที่หน้าป้ายสถานีที่ 8 ด้วยอะไรคะ กล้วยตาก
กล้วยตากของพลอยค่ะ
เป็น item สำหรับนักวิ่งนะคะ
นักอะไรก็ได้ค่ะที่เหนื่อย
ที่ต้องการโดบ
ความหวานนี่ทิ่มแทงเข้าไปในร่างกายได้ดีมาก
เมื่อวานกูตั้งคำถามว่ากูมาลำบากทำไม แต่วันนี้คิดว่าพอจะได้คำตอบแล้ว
ว่า
แอบรู้สึกว่า เหมือนมาลำบากเพื่อที่เราจะ enjoy กับสิ่งเล็กๆน้อยๆอะอยู่บ้านกินกล้วยตากคงไม่อร่อยเท่านี้
ใกล้ถึงจุดที่ต้องใช้สลิงแล้วนะคะ ถ่ายเท่าที่ได้นะคะ เอาชีวิตรอดก่อนนะคะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว อยู่ที่ประเทศลาวแล้วนะคะพวกเรา ถึงแล้วค่ะ ยอดภูสอยดาว ภูสอยดาวนะคะ ที่ตอนนี้ไม่เห็นวิวใดๆรอบภูสอยดาวนะคะ เพราะว่าหมอกลงจัดมาก เอานะคะ ถึงเวลาต้องเดินลง น่าจะยากกว่าเดินขึ้นซะอีก เจ็บมือไปหมดแล้ว
อยากให้ดูสภาพ
สภาพทุกคน สภาพ
ไปรบมาเหรอคะหรืออะไร
มือของกูคือที่สุด โอ้ my god ท้องฟ้า อะไรที่ทำให้พลอยชอบมาเที่ยวแบบนี้อะ
ชอบแบบเป็นคนชอบมองฟ้าดูต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าการมาเดินป่ามันเป็นการแบบออกกำลังกายด้วยแล้วก็สามารถอภิรมย์กับแบบสิ่งที่ชอบได้เดินกับไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบทำกับข้าวกินตั้งเต็นท์คุยกันเนี่ยเออคือชอบ moment อะไรแบบนี้แต่ไม่ได้ชอบความลำบาก
ไม่ได้ชอบความลำบาก แต่ยอมลำบาก
ใช่ถ้ามีเพื่อนลำบากด้วย
น้ำอมฤตหน่อยค่ะ โอ้ซูซ่าค่ะ นี่ไทยอินปะเนี่ย กินแล้วมันต้องส่งเสียงจริง ขนวัตถุดิบขึ้นมาเยอะมาก มีทั้งสับปะรดยอดมะพร้าว คูน และกุ้ง
โห
และเครื่องแกงที่อยู่ในนี้แซ่บมาก เผ็ด เผ็ด อร่อย
สิ่งนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะที่สำคัญคือ
ก็คือ มีแห้วและเม็ดมะม่วง และพริกหยวก กินมาแล้ว และอร่อย และรู้สึกว่ามื้อนี้วัตถุดิบเยอะมาก พี่เขาจะแบบต้องขนและเตรียมมาเยอะแค่ไหนกัน และคะน้าปลาเค็ม ที่ไม่ได้ขนขึ้นมาแค่คะน้าผัดกระเทียมเฉยๆ แต่ขนปลาเค็มขึ้นมาด้วย ตอนที่อาบน้ำอยู่ก็คือได้กลิ่นปลาเค็มหอมมาก
สภาพนะคะในเต็นท์ซึ่งนี่คือที่นอนของเรา
ก็คือต้องจัดของทุกวัน เพราะว่าถ้าไม่จัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะไม่มีที่นอน
ครั้งหน้าต้องนอนคนละเต็นท์
เออ
แล้วก็ต้องเอาถุงร้อนมาแปะเท้าตอนนอน
อ๋อ
นี่คือไข่ดาวหรือเปล่า
ข้าวต้มไก่ยามเช้าก่อนออกเดินทาง ขาขึ้นน่ะมันต่างจากขาลงตรงนี้แหละ กว่าเราจะมาถึงจุดที่มันสวยอ่ะ สภาพร่างกายเราก็ไม่พร้อมจะชื่นชมอภิเชษกับอะไรทั้งนั้นแล้ว แต่ขาลงนี่สิ ร่างกายเรากำลังแบบเพิ่งตื่นนอน refresh กินข้าวมาใหม่ แล้ววิวสวยมาก แดดกำลังดีมาก แน่นอนว่าเมื่อลงไปตีนเขาเราก็จะหายอภิเชษเพราะว่าเราจะปวดตีนแล้วปวดเข่าแล้ว
ยังชอบขาขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงวิวอย่างที่พี่แววบอกเลย คือตอนเนี้ยขาลงจะ appreciate มากกว่าขาขึ้นว่าขาขึ้นแบบเมื่อไหร่แม่งจะถึงสักทีวะกูร้อน ไม่ได้ชมหาอะไรทั้งนั้น แต่ขาลงยังมีโอกาสได้ชื่นชม
ชอบขาขึ้นหรือขาลงสรุป
ชอบขาลง เริ่มด้วยจุดที่สวยและความระริกระรี พอเราถึงเวลายมปุ๊บเราก็นั่งรถกลับบ้านเลยพอ <laughs>
ทุกที่ที่มีจุดพักนะคะ จะมีเศษขยะอยู่ เราก็ แอบพกถุงมา เก็บเท่าที่จะแบกไหว เป็นไงบ้างคะ
อาบน้ำแล้วด้วยเหรอ มันจะเกินไปแล้วนะ
สระผมด้วย
มันจะเกินไปแล้วนะ
มื้อสุดท้ายอย่างฟิน เอาให้สมกับที่เราเหนื่อย เราต้องปิดท้ายด้วยส้มตำข้าวเหนียว
ส้มตำมันเป็น reward เพราะแบบ มันเป็นจุดเชื่อมโยงผู้คนทุกหมู่เหล่าไว้
จะบอกว่า ส้มตำอ่ะเป็นมื้อไฮไลท์ของทุกกิจกรรม ก็คือปีนภูสอยดาวลงมากินส้มตำไปปฏิบัติธรรมมื้อสุดท้ายก็เป็นส้มตำมันเป็น favorite ของทุกคนค่ะ
อืม